ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะรวม คลิป สาม คลิปนะเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า เป็นการ mix down นะฮะ ก็ให้ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ export นะครับ แล้วก็ audio mix down นะฮะ ก็จะเกิด dialog box export audio mix down นะฮะ นั้น สิ่งที่ จำเป็นที่สุดก่อนเลยนะครับ ก็คือ เอ่อให้ใส่ชื่อไฟล์ซะก่อน ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยนะครับ เขาก็จะใส่ให้นะฮะ อาจจะใส่เป็น sound ขีด mix ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็จะใส่ให้เราเป็น mix down นะครับ ตรง Save as Type ก็เป็น Windows พี ซี เอ็ม เหมือนเดิม แต่ตรงนี้อยากให้ระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับสำหรับการ ทำครั้งแรกนะฮะตรง Bit Depth นี่นะครับสำคัญนะครับ ให้เลือกเป็น สิบหก บิต นะฮะแล้วอย่างอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ที่ให้เลือกเป็น สิบหก บิต เพราะอะไร ถ้าถ้าเราเลือก Bit Depth นะครับ หรือความละเอียดของเสียงเนี่ยเป็น สามสิบสอง บิตเนี่ยนะครับ อาจเกิดปัญหาในการใช้งาน คือบางโปรแกรมอาจจะไม่ยอมรับ bit depth ที่ สามสิบสอง บิต ถ้าเราใช้ค่ากลางคือ สิบหก บิตเนี่ยใช้ได้ทุกโปรแกรม นะตรงนี้สำคัญนะอย่าลืมนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย ดูว่าเอาไปเซฟไว้ที่ไหนนะครับ ผมเข้าไว้ที่ตัวอย่างผสมเสียงตรงนี้ นะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดที่ปุ่ม เซฟ นะครับ เขาก็จะทำการ mix down ให้เรารวมกันให้เราเรียบร้อย นะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนึ่งไฟล์รวมกันแบบนี้ทดลองฟังเสียงดูนิดนึง นี่ก็เป็นไฟล์เสียง ที่ผสมสัญญาณเสียงระหว่างเสียงบรรยายกับเสียงดนตรีเข้าด้วยกัน ซึ่งเราจะเอาไฟล์นี้ไปใช้นะครับ ทีนี้ลองไปดูว่า ใน โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ที่ Mix Down แล้วเนี่ยจะมีอะไรนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ที่เราเอาไปใช้นะครับเป็น wave ซึ่งมันจะให้ พี เค ไฟล์ นะเหมือนกันเลยนะนี่เป็น session นะครับ พี เค ไฟล์สำหรับ Mix อ่านี่ Sound Mix นะอย่าลืมนะครับว่า ไอ้ พี เค ไฟล์นี้ไปใช้ไม่ได้ สังเกตนะครับว่าขนาดเนี่ยมันจะเล็กกว่ากัน นะฮะ Sound Mix นี่ขนาดจะใหญ่กว่า นะฮะผมเช็คให้ดูขนาดนิดนึงก็ได้นะครับ ยี่สิบ เมกนะฮะอันนี้แค่เท่าไหร่ครับ สองร้อยหก เค แค่นั้นเอง นะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า ทีนี้ถ้า ถ้าทำแล้วเนี่ยงงมากก็ไอ้ไฟล์ พี เค นี้ลบทิ้งหมดเลยก็ได้ ไม่เป็นปัญหาใดๆนะครับ